โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง WereMan Channel นะครับผมกับเกม LineRangers นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะสบายดีกันนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับ อี พี สอง นะครับ อี พี ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายนะครับผมของการตามหารูโด้พรตันนะครับผมโดยใช้งบประมาณ สามร้อย ตั๋ว ยี่สิบ ใบกับ หนึ่งพัน รูบี้นะครับผม ก็คือตอนเนี้ย พอดีว่าเกิด ปัญหานิดหน่อยนะครับผมไฟล์ที่อัดมันหายนะครับผม มันเหลืออยู่แค่ช่วงท้ายนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับผมของ จริงๆมันจะเป็น อี พี สอง กับ อี พี สาม นะครับผมไฟล์ อี พี สอง เนี่ยมันหายไปครึ่งนึงแต่ อี พี สาม เนี่ยก็จะยังอยู่นะครับผมก็ผลสรุปของ อี พี สอง ก็คือเราจะได้รูโดมาตัวหนึ่งเพิ่มมากับ เอนจิน เพิ่มมาอีกอย่างละตัวนะครับผมก็ รวมกับ รวมกับ อ่า อี พี แรกที่เราได้รูโดมาสามตัวก็จะเป็นรูโดสี่ตัวแล้วก็เอนจินหนึ่งตัวนะครับผม ก็มันจะเหลือแค่ไฟล์ช่วงท้ายเนี่ยครับเหลือประมาณสี่สิบตัวให้ดูนะครับผมแล้วก็ ก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเกลือไป เกลือไปนะครับผมแล้วก็เราจะมาให้ดูนะครับผมว่า เราได้อะไรไปบ้างนะครับผม แล้วก็ จะเป็นผลประกอบการนะครับผมของคลิปที่มันหายไปนะครับผมแล้วเราก็จะ ใช้ตั๋ว สามร้อยยี่สิบ ตั๋วของเราอะจนหมดแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็แลกในร้านไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะไปเปิดโดยใช้รูบี้ครับ หนึ่งพัน รูบี้ ตอนเพราะว่าตอนนี้เราได้รูโดมาละสี่ตัวก็ขาดอีกหนึ่งตัวถึงจะพรสวรรค์ตันนะครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม จังหวะนี้ก็ดูที่ว่าที่คลิปที่สามารถกู้ได้ครับผมเป็นครึ่งหลักละเป็นช่วงท้ายแล้วก็ ไม่มีอะไรไปก่อนครับผมยี่สิบตัว ดูกันแบบไวๆนะครับ ยังไง ล็อกเก็ตนะครับ ก็ได้แต่ตัวเก่าๆเดิมๆนะซึ่งไอ้ สี่สิบตัวท้ายเนี่ยมันก็เยอะนะสี่สิบตัวกว่าจะเก็บได้ แต่มันก็ไม่ออกนะครับผม นี่หมวกแดงมาห้าตัวสุดท้ายยังไง หนึ่งดึบสองดึบสามดึบสี่ดึบห้าดึบหกดึบเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบรอบนะครับ ยกเลิกไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับต่อไม้ ก็เดี๋ยวพาไปดูผลประกอบการนะครับผมซึ่ง สิ่งที่เราได้มาก็คือ อ่าต้องไปนะครับไว้น้ำกับไม้พริบไฟนะครับไม้พริบไม้ครับ ก็เป็นรูโดตัวหนึ่งแล้วก็เอนจินตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ รูโดสามตัวจากคลิป อี พี หนึ่งนะครับ อืมอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ครับผม ก็เป็นรูโดสี่ตัว แล้วก็เอ็นจินหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับรอบตั๋วของเรานะครับผมก็ได้หมดลงแล้วครับ ที่เหลือจะเป็นรูบี้ครับ เพื่อตามล่ารูโดอีกหนึ่งตัวครับ ตัวเดียวเราก็จะได้ผ่อนตันแล้วนะครับผม ไปไปดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าครับผม โอเคครับผมก็ตัดมาในระบบ Android นะครับผม ก็จะมีรูบี้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย รูบี้นะครับผม มาดูกันนะครับผม ว่าเราจะได้หรือเปล่า ก็จะสุ่มได้ประมาณ สาม รอบนะครับผม สี่รอบ เออ สี่รอบ แต่วันนี้ก็แลกตั๋วไปสุ่ม เอาเกลือออกก่อนนะครับผม สักสี่รอบ <coughs> แต่ถ้ามากับตั๋วก็จบเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียบี้นะครับผม นี่ครับสูตรเราก็ยกเลิกก็ตู้ล่างหลอกไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาตู้บนครับผม ยังไงครับ ตึ๊บ เรียบร้อยหมูป่าครับ อีกสักรอบ เอาให้มันออก เราจะได้ไม่ต้องเสียบี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยบี้ก็เปิดได้สี่รอบนะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า กับรูโดอีกหนึ่งตัว ก็ขอให้มันออกนะครับ เราจะได้เป็น ไอ ดี ที่มีเรนเจอร์พรสวรรค์ตัน ไอ ดี แรกของเรานะครับผม ตั้งแต่มีระบบพรสวรรค์มาก็ไม่เยอะนะ ที่สายฟรีจะมีพรตันนะครับผม มีไม่เยอะ ผมยังไม่คิดเลยว่าผมจะได้เหมือนกันนะ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ มันมันคุ้มค่านะที่เราจะเก็บตั๋วไปเปิดทีเดียว มันอาจจะได้สักสองสามตัวก็ยังดีนะ ไม่ไม่ตันก็ยังโอเคนะผมก็มาสองสามร้อยบี้แรกของเรา อย่างน้อยเราเก็บไปทันวาเนี่ยผมว่ามีลุ้นตึงๆแน่นอนนะครับผม ผมก็จะเก็บต่อแล้วนะ ถ้าได้รูโดบอลตัน ตัวแรกก็ลิงคัดแล้วครับ ตัวที่สองลีโอนาเจ็ดดาว ตัวที่สามอมยิ้มองุ่นเซอรี่ ตัวที่สี่หมูนักข่าว ตัวที่ห้าลีอาหมูป่าปณีจรเรียบร้อยครับ เกลือไปครับผมรอบแรกสามร้อยบี้แรกเรียบร้อยครับผม เก็บยากเหมือนกันนะรูบี้อ่ะ ไม่ได้เก็บง่ายเหมือนตัวนะเพื่อน มีเรทจริงหรือเปล่า มา มากดสักสามทีสี่ที จิ้มไป ยกเลิกไปห้าหกเจ็ดครั้งปฏิหารมาหรือเปล่า รูโด รูโดเพื่อน เพื่อนมาปุ๊บจบเลยนะ รูโด ขออีกหนึ่งตัว อย่าทำให้ผิดหวัง อย่าทำให้ผิดหวัง มา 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 เอา ไปไหนละเพื่อนรูโดรูโดผมหายนะครับผมเหลือเหลืออีกสองรอบนะครับหกร้อยบี้มา กลับไปหน้า home แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับเพื่อ reset reset rate กันหน่อยนะครับผม แล้วก็มายกเลิกตู้ล่างไปก่อนนะครับผม สักสิบทีแล้วก็ ไปกดดู rate อีกสักหนึ่งทีแล้วก็ยกเลิกอีกสักสิบทีนะครับผมมาจังหวะนี้กดที่รูโดสักสามทีมาเพื่อนรูโดเอนจินมาเพื่อน เอ็นจินมาอีกตัวก็ดีนะพรสอง มามาทั้งสองคน มาทั้งคู่เลยมาเพื่อน เรียบร้อยมาละรูโดพรตันเรียบร้อยครับผมแล้วยังไงต่อครับผมเอาเอ็นจินมาอีกตัวโอ้โห โคตรสดครับไอดีนี้เอ็นจินพรสองรูโดพรตัน โอ้โห ไอดีสายฟรีไอดีแรกของผมนะครับที่ทำเรนเจอร์พรตันได้ ไม่น่าเชื่อครับสามร้อยยี่สิบตัว กับ หนึ่งพัน รูบี้นะครับผม คุ้มค่านะสำหรับใครที่จะ เก็บไปเปิดธันวาก็ลองดู เป็นแนวทางก็ได้ครับ นี่ครับผม นี่รูโดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว เอนจินอีกสองตัวคุ้มๆเลยครับผม ก็ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมบ๊ายบาย